เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะเกษตรกรชาวยานตาขาวจังหวัดตรังปลูกสลาสุมาลี3รายสามารถสร้างรายได้เฉลี่ยหลังจากหักต้นทุนแล้วไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทต่อปีนายนนพลนาพ่อเกษตรอำเภอยานตาขาวพร้อมด้วยนางแพรวพันธ์ทองพิทักษ์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการและนายธีรพัฒน์บุญฤทธิ์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการลงพื้นที่เยี่ยมเยียนแปลงสลาสุมาลีครบวงจรของนายปรีชามีสุขเกษตรกรหมู่ที่7ตำบลทุ่งคายอำเภอยานตาขาวจังหวัดตรังเกษตรกรรายดังกล่าวปลูกสลาสุมาลีประมาณ3รายอายุประมาณ5ปีซึ่งมีการจัดการสวนสลาสุมาลีแบบครบวงจรมีระบบน้ำครอบคลุมทางแปลงมีการแขวนช่อผลผลิตมีการวิเคราะห์ดินเพื่อหาปริมาณธาตุอาหารมีการป้องกันกำจัดโรคและแมลงศัตรูพืชแบบผสมผสานและที่สำคัญผลผลิตสละมีตลอดปีซึ่งมีรสชาติหวานหอมเป็นเอกลักษณ์เนื่องจากเกษตรกรเก็บเกี่ยวผลผลิตได้หลังจากผสมเกสร220 วันความหวานอยู่ในช่วงที่เหมาะสมตรงตามความต้องการของตลาดจำหน่ายกิโลกรัมละ70 บาทสามารถสร้างรายได้เฉลี่ยหลังจากหักต้นทุนแล้วไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทต่อปีซึ่งผลผลิตสละสุมาลีผ่านการรับรองมาตรฐาน GAP จากกรมวิชาการเกษตรผู้สนใจผลผลิตสามารถสั่งจองหรือต้องการเยี่ยมชมแปลงสละสุมาลีได้ทาง Facebook ชื่อปรีชามีสุขโทร 0897771864 ณ ประภัสมณีแสงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน